กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ วันนี้น้องตากะ สิพาทุกคนมาลิ้นว่าวเนาะตอนนี้กะได้มาหอดบอนที่เฮาลิ้นว่าวแล้วนะทุกคน แล่นว่าวเนาะมาแล่นว่าวแต่ว่ามื้อนี้ก็โชคดีแฮงแบบว่าลมมันแฮงทุกคนคือแบบ เอาขึ้นน้อยนึงก็คือแบบขึ้นเทิงเลยหั้นนะแต่ว่ามื้อนั้นหั้นนะมาก็บ่มีลมเนาะแล้วก็อีกอย่างเฮาก็บ่ได้ซื้อว่าวมา บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าซื้ออยู่ไสเนาะ และวันนี้หั่นนะ มื้อนี้หั่นนะเอามา เอามาแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นไปเทิงเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปินกล้องหลังให้ทุกคนได้เบิ่งคืออยากบอกว่า อยู่บนนี้หั่นนะคนมาแบบ มานั่งกินนั่งซุ่มแซวกันหลาย แล้วก็เขาเจ้าก็พาลูกๆมาลิ้น ว่าวนี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่ง ตอนนี้ว่าวเฮาขึ้นไปสูงแฮง นี่ทุกคนกามิกกี้เมาส์สีบัวเนาะสี pink ของค่อยเนาะ เอ๊ะ แล้วก็มีสีเขียว แล้วก็ตัวสร้างหั่นของน้องเนาะของน้องสองคน สีเขียว ของเขาเจ้าอู้ตัวนั้นไปไกลๆเลยจะฮอดมารีนาเบย์แล้ว ไก่แห้ง นี่ ผู้พยายามแบบให้มันขึ้นกับมันกับบ่ขึ้นกับมี เบิ่งทางหลังของเฮาแห้งหลายบิน แซวๆอยู่
เดีย เดีย
ยาบ่เป็นหยัง บอนที่เฮามานั่งนี่ก็ใกล้อันทะเลทุกคน นั่งใกล้ทะเล
ไกลๆคิ้วเลยตา
ทางหลังของอันมารีนาเบย์ทางหลังบ่หรือทางหน้า น้องตาก็บ่ฮู้เนาะ ทางหลังบ่หรือทางหน้านี่ มันมีบอนดอกเห็ดนี่ เด้ แต่บ่ฮู้ว่าทางหลังหรือทางหน้านะ
ไอ้โบอยากให้สวย
ไอคิวไอคิว
เขาเจ้าของเขาเจ้าน่ะพยายามหลายเทื่อแล้วมันบ่ขึ้นเลยนะ
คิว
ไอเดียบ่มีสี
เอาไอเดียคือเห็ด
ว่าทุกคนเมื่อกี้นี่นะ ว่าวของค่อยตกลงไป ในทะเลแต่ว่าบ่ฮอดเนาะ ดีแต่เอากลับคืนมาได้ <laughs> แล่นน้ำมันเอาแท้ว่ะ โอ้โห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  โห คือตอนนี้ก็ ลมมันแห้งเนาะ เอียะ เอ้ย คนหลายแหง หัวยุ่งหัวหยอง เมื่อกี้นี้แบบให้น้องจับ ให้น้องจับอะไรแบบ มันบิน <laughs> หลุดมือแบบแหงมันพอถึงอะ หลุดมือเลย อ้าย ว้าคนหลายแหงคนเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะทุกคน เบิ้ง ของเขาเจ้าคนหลายเลย เดี๋ยว โอ้ยก็แบบมันมืดฝนนะทุกคนมันไม่ค่อยเห็นสัตว์ แคมปิ้ง โอ้ แถวนี้แม่งกระเบื้อหลาย คนหลายแหง มีขัวความไปฝากนั้นเนาะ บรรยากาศดีแฮง อีเห็นแตะมาเขาเจ้าน่าฮักเลย อู้ผมยุ่งผมหย่องเลย แบบลมพัดแฮงทุกคน เบิ่งคน ว้าย ตอนนี้ใกล้ ตะเวนสิตกดินแล้ว เศร้าแล้วลิ้นว่าวก็เมื่อย เมื่อยดึงมันเนาะ ตกทะเลสองเทื่อ <laughs> โอ้ตอนนี้ตะเวนตกดินแล้ว มีเจ้าสาวเขาเจ้ามาถ่าย แบบน้ำทุกคน คนมาหลายแฮง บรรยากาศดีแฮงทุกคนเบิ่ง <laughs> เมดด้วยบ้านทาง ไปเบิ่งคนหลาย
เดี๋ยวลุกขึ้นมานั่งเบื้องนี้ไหมคิ้ว คิ้วคิ้วมานั่งเบื้องนี้ปิดหน้ามาทางนี้เออมานั่งกลางนี้ออกกาย
บรรยากาศดีแหง ตอนนี้เฮาก็ นัดรถเจ็ดโมงเพื่อเฮาสีเมื่อฮอดบ้านกันเนาะ รถเขาจะมารับเจ็ดโมงแต่ว่าตอนนี้ก็ บ่ฮู้จักโมงห้าโมงหกโมงเนาะ เพื่อสีได้เมื่อทุกคนแล่นว่าวก็เมื่อยแล้วเนาะ ก็เลยพากันหยุด นั่งลิ้นลาลาตอนนี้คนกำลังมาหลายแฮง ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็รถมาฮอดแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคน เดินทางกลับบ้านทุกคนนี่ ว้าว ถงว่าวแล้วก็เอียงของกินหลายอย่างเนาะ คือตอนนี้ ผมของเฮาหยุ่งแฮง ลมพัด นี่จะเป็นทางเข้าทุกคน ทางเข้าทางออกเนาะ แต่ว่าเข้าทางฝั่งนั้นก็ได้ ตอนนี้รถเฮามาฮอดแล้วเฮาก็ย่างไปกำลังย่างไปหารถ รถเฮามาฮอดแล้วนี่เลยรถตู้คันใหญ่เลย เอ้ย
Hello.
ฮัลโหล
Oh, that's not my friend.
กลับบ้านบัดนี้ ทุกคนตอนนี้กาน้องตาก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนกาสิได้ขอจบลงเพียงแค่นี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อทุกคนบ๊ายบาย ขอขอบใจ